อาจจะหลุดงวดหนึ่งก็เป็นแปดหกศูนย์ของงวดก่อนเนาะค่ะของงวดก่อนหลุดแต่ว่าหลุดแต่ว่าหังไปออกเล่าเด้อค่ะ ไปออกเลขเล่าออกตรงเลยค่ะ ออกตรงเป๊ะสามตัวเนาะค่ะแล้วกับเพิ่นกับมาแก้มือใหม่ให้ก็คือเป็นงวดของที่ผ่านมาก็คือเม็ดเดียวสองเจ็ดเนาะค่ะสำหรับมือขึ้นก่อนเนาะค่ะเพิ่นมานั่งคุยกับแม่ล่างว่านางอันนี้ก็คือเป็นพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นมาเว้าว่าละ เอาจังสี่เด้อ กูอยากได้กองบุญเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้อ่าแฟนน้องแต้วบวชให้แม่ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้แฟนน้องแต้วบวชให้เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้แม่ล่างแล้วก็น้องแต้วเฮ็ดบุญให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยว่าอ้ายสิเฮ็ดให้ ให้หมู่สูรวยเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นนั่งคุยกับแม่ล่างเนาะแม่ล่างเลยว่าอันได้แล้วเจ้าเสเฮ็ดจังใด กูบ่อยากยายได้หยังหลายดอกกูอยากให้อัน ผัว ผัวไอ้แต้วบวชให้แน่เพิ่นว่าให้มันโกนหัวให้กูแน่เพิ่นว่าเนาะค่ะเพราะว่าพี่ชายของแม่ล่างที่เพิ่นเสียไปแม่ล่างบ่ทันได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะเสียไปยังบ่ทันได้ถึงสองปีเนาะค่ะประมาณประมาณจะได้ปีน้อยๆเนี่ยค่ะว่าประมาณปีนึงได้ล่ะค่ะพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นให้โชคแม่นเด้อค่ะ โชคแม่นแล้วใดก็คือสองเจ็ดเม็ดเดียวที่ผ่านมาเนาะค่ะเมื่อคืนเด้อค่ะเพิ่นก็เลยมาบอกกับแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นว่าเอาจั่งซี้เด้อล่ะ กูบ่ทันได้มีหยังมาให้มึงหลายเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่ากูสิมีความในๆให้มึงก่อนเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาจังซี่ กูมักมักแห้งหลายเด้อกูอยากได้พญานาคตัวเดียว เพิ่นบอกกับแม่ล่างว่าจั่งซี้เด้อค่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็คือเป็นดวงวิญญาณพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเนาะแม่ล่างเลยว่าเอามึงสิเอามึงอัดขอแม่ล่างขออัดขอโทษเด้อค่ะอย่าว่าแม่ล่างเว้าบ่สุภาพเนาะเพราะว่าแม่ล่างบอกกับพี่ชายเนาะค่ะเนาะในฝันเนาะ แม่ล่างเลยว่าเอาแล้ว มึงก็คือสิให้กูเอาอ่า พญานาคมาหยังว่าเนาะค่ะเนาะเอาพญานาคมาหยังเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าเนาะค่ะ กลัวให้ก้อนตัวนึงเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นว่าเอาพญานาคให้กับแม่ล่างตัวนึงเนาะค่ะเนาะ แม่ล่างก็เลยบอกว่าเอาแล้วบัดที่นี่เอาพญานาคมาให้แล้วเราเสียจังไดหินนั่นล่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะ บาดนี้แม่ล่างก็เลยตีเนาะค่ะอันนี้ก็แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะอันนี้แค่เป็นแนวทาง แม่ล่างกะ ขอก็แค่เป็นความตัวเลขที่แม่ล่างมักเนาะค่ะอันนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็น อ่าโชคลาภของดวงวิญญาณที่ว่าพี่ชายให้กับแม่ล่างเนาะค่ะแต่แม่ล่างตีเป็นเนาะค่ะแม่ล่างตีเป็นเป็นก็คือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้ว
แม่นค่ะ
พิมพ์เลย
พิมพ์เลยพิมพ์รอพิมพ์รอ
อันนี้แม่ล่างตีเป็นคือเกตหนึ่งเนาะค่ะเกตหนึ่งอันนี้ก็แค่เป็นแนวทางแต่ว่าอันนี้ก็คือแค่แม่ล่างปล่อยไปแค่แบบว่าแค่เป็นตัวเลขที่ชอบเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นสามตัวเนาะค่ะอันนี้ก็คือแม่ล่างมักแต่ว่าดวงวิญญาณเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยเด้อค่ะ เอฟ ซี
ครับ
ยังบ่ทันได้ปล่อยแต่แม่ล่างจะไปขอก็คือเป็นวันพระใหญ่ของงวดจะถึงเนาะค่ะวันพระใหญ่ก็ตรงเป็นมื้อวันที่เท่าใดแม่ล่างก็ยังบ่ทันได้เบิ่งปฏิทินเนาะค่ะเพราะว่าแม่ล่างก็จะขอเอาเป็น
ปล่อยสิปล่อยสองตัวไว้ก่อนบอกแม่ล่าง
อ่าแม่นค่ะมื้อนี้แม่ล่างจะปล่อยเป็นสองตัวไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็หรือว่า
อีกเทื่อนึงในแม่ล่างจักตัวใดก่อนครับ
อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเอาเป็นสามตัวเลยก็ได้ค่ะแม่ล่างปล่อยสามตัวเลยวันนี้แต่ว่าเป็นแค่แนวทาง
เออสามตัวเอาสามตัว ครับ
เนาะค่ะเป็นแค่แนวทางแต่ว่าสำหรับ
ตัว ตัวไหนก็ครับเว่าไม่เบิ่ง
แม่ล่างบอกได้เลยเนาะค่ะว่าแม่ล่างมั่นใจอยู่แต่ว่าแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อึดโอ้ยนั่นโอ้ยตกใจเบิดเลย
เนาะค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเด้อค่ะ เอฟ ซี
อืมอืม
ค่ะ แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ถ้าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไปที่
แม่นค่ะ
นู่น
จังถล่อเนาะค่ะ
ครับผมครับผม
อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางของแม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะเป็นตัวเลขแค่มักเนาะค่ะเพราะว่าพี่ชายเพิ่นบอกให้แม่ล่างว่าเอาพญานาคไปเพิ่นว่าเนาะค่ะแม่ล่างก็เลยตีเนาะค่ะอันนี้แค่แม่ล่างตีเองเด้อค่ะ
อืมครับโอ้ยได้หอดสามโตได้หอดสองโตเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ ค่ะ
งามเนาะเจ็ดหนึ่ง
งามงาม
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
หืม
เจ็ดหนึ่งตัว
ค่ะ
หนึ่งตัวเดียว
เดียว
บ่
เอาหาไปใส่หลักร้อยซื้อน่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เอฟ ซี แต่ว่าเอาความมั่นใจที่สุดก็คือลอกดวงวิญญาณว่าเพิ่นสิเอามาให้ตรงกันเป๊ะบ่เนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ล่างจะไปจุดธูปเนาะค่ะของงวดที่ผ่านมาถามว่าที่ผ่านมาแม่ล่างจุดได้ตัวใดแม่ล่างจุดได้สามสองเจ็ด
อืม
สามสองเจ็ดเด้อค่ะแม่ล่างให้เบิ่งก็ได้ค่ะสามสองเจ็ดเม็ดเดียวเลยเนาะค่ะของงวดที่ผ่านมาของดวงวิญญาณเนาะแต่งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าจังไดอ้ายก็สิให้หมู่โตรวยเพิ่นว่าเนาะค่ะบ่รวยเพิ่นบ่ยอมไปไสเพิ่นว่าเนาะค่ะอันนี้ก็คือเป็นดวงวิญญาณของพี่ชายแม่ล่างเด้อค่ะแล้วก็น้องชายเนาะเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะแม่ล่างก็เลยมีความมั่นใจสูงค่ะว่าจังใดเพิ่นก็คือคงสิซอยอ่าหลานสาวเพิ่นเนาะก็คือน้องแต้วเนาะค่ะเพราะว่าอ่าพี่ชายพี่ชายแม่ล่างเพิ่นเลี้ยงน้องแต้วมาตั้งแต่น้อยๆเนาะค่ะเพิ่นเลี้ยงมาเนาะเพิ่นก็เลยต้องแบบว่าต้องซอยลูกซอยหลาน <laughs> ค่ะเดี๋ยวเด้อ